พี่แมวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นข้าวงามๆเนี่ยเป็นของพี่แมวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วเห็นบอกว่าข้างๆบริเวณละแวกเนี้ยมีแปลงไหนที่งามที่สุด
ไม่มีเลยโซนนี้มีแปลงเดียว
ไม่มีเลย มีแปลงเดียวที่งามที่สุด
ใช่ใช่ใช่
มองไปมันเสมอดีไหม
เสมอดิ่ง
เสมอดิ่งแล้วแล้วแล้วตรงนี้พี่แมวโชว์โชว์ให้พี่น้องเราดูสักหน่อยได้ไหมครับ
ดูรวงดูรวง
ดูรวงนี่ครับเอาพี่แมวยกยกให้พี่น้องเราดูหน่อยครับ
นี่ค่ะนี่นี่
สวยงามมาก สวยงามมากแล้วทำนามากี่ปีถามจริง
สามสิบปี
สามสิบปีแล้วปีไหนที่ว่าดีที่สุด
ปีไหนดีล่ะ
น่าจะเป็นปีนี้ไหม
ปีนี้ดีที่สุดของละแวกย่านนี้เลย
เราแวกย่านนี้เลย
ถ้ามีคนมาแอบดูด้วยนะ
มีคนมาแอบดูด้วย
ใช่
ฝั่งตรงข้ามเห็นบอกว่า ส่วนมากใช้ตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่ใช่
หว่านพร้อมกันใช่ไหมฝั่งตรงข้าม
ใช่ ใช่
เห็นเห็นรวงของเขาเป็นยังไงบ้าง
รวงเขาไม่ค่อยรวงไม่เสมอแล้วรวงเล็กๆหยิม
ไม่เสมอ อ่ะเล็กๆแต่ของเรา โต
ๆใช
เสมอ่กันเกือบจะทั้งหมด
เสมอแล้ว ใช่รวงสวยมาก
ถ้าสมมุติว่าเราแหวกไปพี่แมวแหวกไปเนี่ย
เหมือนกันหมดเพราะพี่เป็นคนเดินดายนาเอง
เป็นคนไดนาเองมันมันจะเสมอแบบนี้ทั้งหมด
อืม ทั้งหมดทั้งแปลงลงดูได้เลย
โอ้โหพี่น้องครับ อ้าว ท่านอยากจะรู้ไหมว่าแปลงนี้อยู่ที่อำเภอจังหวัดอะไรครับพี่แมวครับ
ท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
ท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
ใช่
เห็นแว่วๆว่าพี่แมวมี มีหน้าที่การงานเกี่ยวกับสหกรณ์คือเป็นอะไรครับ
ก็เป็นกรรมการของสหกรณ์มาประมาณอย่างน้อยก็ยี่สิบห้าปีอ่ะ
อ๋อเป็นกรรมการของสหกรณ์เป็นคนเบิกเลิกปุ๋ยอาโป
ค่ะ ก็จะเป็นคนใช้ปุ๋ย
เป็นคนใช้ปุ๋ยอาโปเป็นคนแรกของอำเภอท่าช้างสิงห์บุรี
คนแรก อืม ใช่
แล้วปุ๋ยที่ใช้เนี่ยพี่แมวมีมีให้ตัวอย่างให้พี่น้องเราดูไหมว่าแบบไหนครับ
มีจ้ะ
เอาเอาโชว์หน่อย
นี่ค่ะ ตัวนี้เก่งมาก
เก่งมาก โอ้โหนี่แหละครับสูตรสิบแปด สี่สิบสองพี่น้องครับพี่แมวใช้ซื้อมาปีนี้สองตันเนาะ
จ้ะ
สองตัน แล้วข้าวงามประทับใจพี่แมวขนาดไหนครับ
ประทับใจมากแต่เพิ่งเจอนี่แหละ
ประทับใจมาก เพิ่งเจอ
รวงก็ใหญ่และเสมอ
รวง เสมอเปี้ยเลย
ดูสวยว่าเขามีมีสมาชิกมาแอบดูด้วยแหละ
มีสมาชิกมาแอบดูมามาแอบแอบดูตรงเนี้ยเหรอ
จ้ะ มาแอบดูนาดูข้าว
อ๋อแล้วมีคนถามไหมว่าใช้ปุ๋ยอะไรถึงงามขนาดนี้
เขาก็ถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรกันเนี่ย บอกอ๋อ อาโปเขามาเสนอให้ที่สหกรณ์ท่าช้างค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นคนที่ใช้เป็นคนแรกของสหกรณ์ด้วยของอำเภอท่าช้างด้วย
จ้ะ คนแรกคนแรก จ้ะ
มั่นใจไหมว่าจะดีทีแรกที่ผมกับท่านประธานมาแนะนำ
มั่นใจค่ะ เพราะปุ๋ยของอาโปเนี้ยมันเป็นปุ๋ยที่เต็มสูตร
เพราะ เต็มสูตรี
ไม่ม
ไม่มีฟิลเลอร์ที่เป็นหินดินทรายยิปซัมโดโลไมต์ไม่มี
ฟิลเลอร์ ใช่ ใช่
โอ้งั้นก็แสดงว่า ตอนนี้ผ่านแล้วว่าอาโปของเราดีแน่นอน
ดี
แล้วปีนี้
ดีมากเลย
มีมีคนสั่งเพิ่มด้วยใช่ไหม
จ้ะ
มีคนสั่งเพิ่มด้วยก็พี่แมวก็คงจะ
สั่งเอามาเผื่อก่อนเอามาเผื่อ
ใช้ของเราตลอดไปมาเผื่อก่อนมาเผื่อก่อน
แอบแอบสั่งมาก่อน
โอ้โหคงจะดังในอำเภอท่าช้างนะพี่แมวเนาะให้ขอเรียนเชิญให้พี่น้องเรามาใช้ปุ๋ยอาโปหน่อยครับพี่แมวครับ
ค่ะเดี๋ยวจะดูรู้ ค่ะขอให้ ญาติพี่น้องที่เป็นสมาชิกในสหกรณ์เกษตรท่าช้างนี่แหละลองมาดูตัวอย่างแล้วลองเอาไปใช้ดูพี่น้องมาดูเนี่ยเกษตรกรที่มาดูย่านใกล้ๆเคียงมาแอบดูกันเรื่อยเนี่ยก็ก็ก็แนะนำไปว่าบอกเนี่ยปุ๋ยอาโปเนี่ยเพิ่งมาแนะนำของสหกรณ์การเกษตรท่าช้างเป็นคนแรกเลยที่เอานำมาใช้
ครับผม
แต่ตอนนี้มีคนเริ่มติดต่อมาให้ให้ไม่ให้ซื้อมาให้มั่งมาให้ใช้ด้วย
ถ้าเกิดในละแวกสิงห์บุรีอ่างทองสิงห์สุพรรณบุรีอยากจะใช้กับพี่แมวเนี่ย
อันนี้ต้องติดต่อที่เกษตร
ที่สหกรณ์ท่าช้าง
สหกรณ์การเกษตรท่าช้างเลย
ได้เลยครับตอนนี้เราจะมามาลงที่นี่เนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
พี่แมวก็เป็นกรรมการอยู่นั่นก็จะดูแลเรื่องนี้นะครับสำหรับผมก็ประเสริฐอโปก็ยินดีดีใจมากครับที่พี่น้องเกษตรกรเราใช้แล้วได้ผลดี
ค่ะ
ดีใจด้วยจะได้มีกำลังกำกำไรเยอะๆเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่ามีกำลังแรงที่จะสู้ต่อไปถ้าทำแล้วไม่ค่อยได้เราก็หมดแรงเนาะพี่แมวเนาะ
ค่ะ
วันนี้พี่น้องทางบ้านครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับอาโปด้วยดูทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าเกษตรอาโปหรืออาโปพิจิตรทาง Facebook ช่วยติดตามผลงานของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่แมวขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ